โอ้ยทุกคนดูนี่นะ ดูนี่นะชายหาดบางแสนมีตัวอะไรเนี่ยเดินป้วนเปี้ยนเยอะแยะเลย อะไรอ่ะ ดูสิทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้พวกเราอยู่ชายหาดบางแสนนะ เจอตัวนี้ด้วย ตัวอะไรคะเนี่ยมาจากไหนเนี่ยฮะ มาจากไหนคะเนี่ย มายังไงมายังไงอ่ะ ดูดิ เดินเต็มหาดเลย ชายหาดบางแสนมีตัวนี้ด้วย ดูสิ ตัวอะไรเนี่ย ที่ชายหาดบางแสนมีตัวนี้ด้วยเดินต้มเตี้ยมเยอะแยะเลย คุณชายจะไปไหนคะนะฮะ มาจากไหนเนาะ จะไปไหนคะ ดูดิเดินเต็มหาดเลยตัวอะไรเนี่ย มาจากไหนคะเนี่ยฮะ จะไปไหน <laughs> ไปไหนคะ
เต่าใครเนี่ย
ของพี่เองค่ะ
อะไรอะครับ
ซูกาต้าค่ะ ซูกาต้า9 เดือน8 เดือนอีกไม่กี่วันก็9 เดือนเต่าบก <laughs> เดี๋ยวจะเอามาปล่อยให้เยอะๆเลยดีไหมเนี่ยฮะ เอามาปล่อยให้เดินป้วนเปี้ยนเลยเนี่ยฮะ เดินป้วนเปี้ยน
เต่าแสนรู้เต่าที่เปิดประตูรั้วบ้านหนีเที่ยว
จ้ะ เขาจะค่อยๆโต <laughs> หลงหลงหลงเอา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  ดูสิทุกคนดู เดินเต็มหาดเลย ชายหาดบางแสนมีตัวอะไรด้วยดูสิ ดูดูเขาดูดู โอ้ย บืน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  ทำไงทำไง เลี้ยวลูกเลี้ยวไม่เอาเสียหมดแล้วน่ะอ้าย โอ๊ย สี <laughs> สีหลุด เดี๋ยวสีถลอก โอ้ยโทษโทษพี่ไม่ได้หงายท้องไม่ได้จ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
ขอโทษจ้า
มันจะกัดเหรอเนี่ย
หงายท้องบ่ดีจ้า ขอโทษนะพี่นะ ถ้าหงายท้องมันจะป่วย
ว่ะ
จ้า
พี่ก็มาเลย
ตัวเลี้ยงจ้ะ พี่เขาอุ้ม พี่เขาอุ้มหงายท้อง อย่าไปไกลลูกอยู่ใกล้ๆ ไม่เอาลูกไม่ไปแล้ว หมดเวลาเล่นแล้ว นอนได้แล้วนะ ไป หมดเวลาเล่นแล้ว พอแล้วแม่ไม่สนุกเลย ไม่เอานะลูกนะแม่ไม่สนุกแล้วแม่ไม่สนุกกับเจียวแล้วลูก เดี๋ยวเราค่อยมาออกเดินตอนเช้าๆเนาะ อ่ะกินอาหาร กินอาหารต่อลูกจะได้เข้านอนแล้วนะ หมดเวลาเล่นแล้ว เมื่อกี้พี่เขาขออุ้ม แล้วเขาบอกพี่เขาอุ้มไม่เป็น หนูก็เลยแย่ง มาแล้วนะลูกกิน นอนแม่จะได้พาเข้านอนลูก ไปลมหนาวเลยเห็นไหม สวัสดีค่ะ แม่ปิดไลฟ์ก่อน วันนี้น้องกินได้เยอะมาก ปิดไลฟ์ก่อนลูก